สวัสดีค่ะ พบกับช่องกมลคนชนบทเนาะพี่น้องวันนี้คลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย เปิดต้นเดือนพฤษภาคม ก็คือว่าหนีโควิดจากกรุงเทพหนีมาบ้านเฮา เมื่อนี้ได้โอกาสพอดี พี่ชายเพิ่นสิปั่นนาเนาะพี่อาทิตย์ เฮาก็เลยสิมาหาซักซุ่มปลา เพิ่นนำรถไถนำรถปั่นสมัยเด็กน้อยนี่อันตะกี้รถไถสีส้มมันยังบ่ทันมีเนาะมันเป็นรถไถแบบ
ไถคูโบต้ายางตาม
รถไถคูโบต้าเดินตามโอ้ยม่วนคักแต่เป็นเด็กน้อยบัดนี้เฮามาย้อนรำลึกความหลังกันว่ามื้อนี้เนาะเขาใส่รถไถคูโบต้าสีส้มเข้ามาบัดนี้มันสิเป็นจังได ภาพบรรยากาศมันสิเป็นคือเก่าบ่ปลาสิหลายคือเก่าบ่ผุ่นพี่น้องให้นะท่านเจ้า อันนี้นี่เฮ็ดนาปังรอบที่สามเด้อบ่แม่นนาปี เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนที่รถมาปั่นแล้วก็ไปเบิ่งทีมงานของพวกเฮาว่าสิได้ปลากันบ่มื้อนี้เนาะบ่ว่าสิเป็นปูหอยก็สร้างเฮาก็สิเอาเบิด
เจ้าไม่มาไกลตัว
นี่ทีมงานของเฮา
เห็นว่าอย่างนี้เสียงอาบอกว่า
ไอ้ไส้กับ
เมื่อ
แม่นาอยู่ข้างบ้าน
เราว่าแล้วไอ้มิว ไอ้มิวเราก็ ส่องเล่าอยู่
นี่สวัสดีช่วงเนี้ยพวนน่ะอันนี้เป็น
กดไล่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 
อันนี้คุณครู
เออ
คุณครูกับมาหาอัน
คู่กันเทียอะไร
ครูกันเด้
คู่กันเทีย
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะคุณครูเพิ่นก็มาหา
เออคู่กันเทีย
อันนี้อาจารย์
ลงตรงลงทา
คู่กันเทีย
อาจารย์
นี่อาจารย์จันจันเต้เนี่ยเต้ก้อยหอย
<laughs>
คู่กันเทีย
อันนี้กับผู้เพิ่นเจ้าของนาเนาะค่ะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันตอนที่
บัวเธอไม่มาประกาศตัวแบบนี้เห็นมัน
มีรถมาปั่นเนาะ ตอนนี้เนาะค่ะ
นี่สมซาสมลือเวอร์เนี่ย
รถปั่นลงไปแล้วเนาะบานนี้ละทีมงานเก็บปลานี่บักหลายเด้ คู่แข่ง เอ้ยเป็นตะคือบ่เนาะเป็นตะคือบ่เนาะ อันนี้ทดสอบทดสอบสายตาเนาะคันมีปลานี่มันสิแล่นสวนจุ๊ดๆๆๆถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามกันค่ะ คือแบบว่าวิถีแบบ บ้านๆเลยเนาะ มาหาปลาน้ำขี้คาดเขาเอิ้น เอ้ย โอ้ยตาลายบักขนาดเด้อพี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวมิวเดี๋ยวหงายง่วงกัน
พูดแล้ว
หงายง่วงกัน
พานเอ็ม
หงายง่วงกัน
โอ้ยย่างนำเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยบักขนาดเด้อสิบอกให้ โอ้ ไปเลย ตื่นเต้นบักขนาดเด้จ้ะแล้วมันเห็นหลังปลานี่วุ้ย ก็เป็นสีเงียบๆเนาะ คือบ่ทันได้เห็นตัวปลาเนาะ มีปลาบ่เนาะน่ะ โอ้ โอ้
โอ้ย
คือจับยากแท้ว่าติ ปลาคอบ่ เออปลาคอเด้อพี่น้อง โอ้ยตัวปลาโอ้ยงามคัก สุดยอด เอ้าซักแม่ซักแม่ซักแม่ เอ้า โอ้ยเนาะสิมาหาป่วยยังได้ เอาเอาเอาสิได้วะพี่น้องวันนี้ เอ้ย
พอปล่อยใส่สุดอก
อืมไว้ไว้บ่เนาะวันนี้ หัวหน้า โอ้ยหนึ่งแต้มมาแล้ว กะ ขี้ข้านยางน้ำเนาะใส่วิธีขี่เลย เอาเอาอันนั้น อยู่บ่เด้อพี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่
น้อยๆเอ้ย
ตัวน้อยๆนึงว่ะ <laughs> ตาดีคัก
ท่านมาบ่
สุดยอด
บ่อยู่บ่อยู่อยู่ตัวน้อยหน่อย
เออ เอา หนีกลงคักคัก อืม
เดี๋ยวปนใช่กัน
พอปน พอปนพอแจว โอ้ยตัวปลาไหม
โอ้ยน้ำบ่ทันปลา
ว้ายตาลายดีขนาดเด้อพี่น้อง
ยางพอท่าน
ย่างบ่ทันดอก น้ำไหลค่ะพี่น้อง เห็นตัวปลาอยากอยู่แบบนี้ โอ้มาตัวหน่อยเลย
ตัวน้อย
หมานแต่ตัวน้อยๆตัวนี้
ที่เงินเลยล่ะปลาไหลบ่ ปลาไหลปลาไหล
<laughs> ตัวปลาพ่อได้ปนมานะ
ก็เดี๋ยวปนไปต้มสม
อืมแม่นอยู่จ้ะ การ ยำต้มรอบแรกเนาะเดี๋ยวเรามาถาเบิ่งรอบสองเด้อพี่น้องมันก็สิเหย่าแล้วมันก็สิขึ้นมาแน่ให้เราเห็นได้ตัวได้จับเนาะตอนนี้มันยัง ยำรอบแรกอยู่มันยังถือว่ายังบ่พอตัวปานใด ไปเบิ่งรอบที่สองกันเด้อจ้าส่วนกะมนกะอันนำก้นเก็บบักหอยเนาะค่ะ นี่คือบักหอยเชอรี่ เต็มเลยบ่มีถุงใส่บัดนี้พี่น้องก็คือว่ากะมนนี่มีโครงการว่าสิเพาะเลี้ยงหอยเนาะ ก็สิเก็บไปศึกษาเบิ่งก่อนพี่น้องรอบนี้ ว่ามันจะ สิเลี้ยงได้บ่น่ะนะเพราะว่าบ้านเฮานี่ยังบ่ทันมีผู้ใดเลี้ยงเนาะก็สิเป็นคนแรกล่ะ มาลองเฮ็ด ฟาร์มหอยเบิ่ง เดี๋ยวติดตามกันในอ่าคลิป อ่าเลี้ยงหอยเนาะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวพาเบิ่งวิถีชาวบ้านนะคะ ต่อกันเลยยาวๆ ที่นี่กับปลาเดือดหน่อยเนาะใส่ปลาเหยื่อพอดีเลยพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวหลังนี่ตกปลากาย เสียดายบ่ได้เอาคุมานำ จำเป็นต้องปล่อยแล้วล่ะ เอ้า ไปไงเด้อแล้วซักอีกแล้วผู้ลางคนหมาน นี่นี่ อยู่ปะ
มันแม่นบ่
เอ้ยมันขึ้นเห็นแตะหลังอยู่เนาะว่าหั่นนี่
บ่เห็น โอ้เห็น
โอ้ย หามึงเลย ใส่ถุงเนี่ย
นี่ละสิ่งที่หา
โอ้บักหอยหลายค่ะ เก็บหอยเลยพี่น้องข้างนี้ เก็บใส่ถุงสูงอย่างเดียว โอ้ยตื่น โอ้พ่อใหญ่เพิ่นนำเหรอดินี่ พ่นน่ะมาหอยอ้ายะ <laughs> โอ
ตัวใหญ่ไง้
อันนี้หอยหยังนี่จ้ะหอยปังหรือว่าหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
เชอรี่
ปัง
สำนีกำลัง เอาลวกตำบักหุ่ง
เออ ลวกตำบักหุ่ง
อืม เอาอีกแล้วเด้อพี่น้อง ทางนี้ หมานเต้าให้ ไม่ไหวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้ง ขออนุญาต เสียบแบตเนาะแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนสุดท้ายกันว่าไผสิได้ปลา หลายที่สุดเนาะ นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศบ้านๆ อืม กล้องกับสีสั้นเนี่ยเด้อเพราะว่าเขาไม่ได้กินน้ำมือสั่นโอ้ยควันมา